กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือการรีวิว Final Fantasy 15 นะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากเล่นจบแล้วผมนี่ทนไม่ไหวเลยนะครับ อยากรีวิวเกมนี้มากๆ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอนี้จะมีการ spoil เนื้อเรื่องบางส่วน เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเล่น และคิดว่าจะไปเล่นด้วยตัวเองเสพเนื้อเรื่องด้วยตัวเองนะครับ ก็ขอให้กดปิดวิดีโอนี้ไปก่อนครับ เอาละครับ เรื่องแรกที่เราจะมาพูดกันเสมอก็คือเนื้อเรื่อง เท่าที่ผมทราบ Final Fantasy 15 มีการแก้ไขเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญคือคุณจะเล่นเกมนี้ไม่รู้เรื่องเลย ถ้าไม่ได้ดูอนิเมะ Final Fantasy 15 Brotherhood ทั้ง 5 ตอน และก็ Final Fantasy 15 Kingsglaive มาก่อนครับ แต่ความน่าสนใจมาอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือตัวละครบางตัวเช่นเรวัสที่มีจุดยืนชัดเจนว่าเป็นตัวร้ายแน่ๆในเรื่องของ Kingsglaive แต่พอกลับมาในเกมภาคหลัก ตัวละครตัวนี้กลับเป็นตัวดีที่ซ่อนอยู่ในฝ่ายจักรวรรดิซะงั้น ซึ่งใน Kingsglaive มึงอยากได้แหวนมากๆนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ในเกมให้ก็ไม่เอาซะงั้นงงแฮะ โดยเท่าที่ทราบครับว่าเนื้อเรื่องมันโดนเปลี่ยนไปเยอะ ก็อาจจะส่งผลแบบนั้นก็ได้ แต่ยังไงยังไงในตอนจบผมก็ยังชอบเรื่องราวของภาคนี้อยู่ดีครับ เพราะเท่าที่ฟังบทสัมภาษณ์หนึ่งในคนทำเกมก็ทำให้เราเข้าใจครับว่าเขาอยากเน้นความสัมพันธ์ของเพื่อนทั้ง4คนเป็นตัวชูโรงของเกมภาคนี้ฉะนั้นพอรู้แบบนี้แล้วนะครับ การได้ดูฉากสุดท้ายที่น็อกทิสกลาดิโอพร้อมโตอิกนิสนั่งคุยกัน ผมนี่น้ำตาซึมกว่าฉากอัลทิเชียซะอีกครับ คือไม่รู้ดีสำหรับผมฉากนี้เป็นฉากที่สำคัญที่สุดในเกมนี้แล้วล่ะครับ แต่ยังไงก็ตามมันก็ขัดใจหลายๆอย่าง ทำให้เราคิดว่าเกมนี้จริงๆแล้วอาจจะยังทำไม่เสร็จก็ได้ แต่ด้วยงบประมาณที่มีจำกัดเป็นปลายปิดแล้วหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะกระแส Final Fantasy 7 ที่กำลังจะมา จึงต้องรีบเข็นภาคนี้ออกมาก็ได้ครับ เพราะจากข้อมูลที่ผมได้มาเกมนี้ใช้เวลาสร้างจริงๆแค่ประมาณ 3 ปีเท่านั้น และจุดที่น่าขัดใจที่ผมบอกก็คือ chapter หลังๆที่บีบให้เราเล่นตามเนื้อเรื่อง ฉากน่าหงุดหงิดใน chapter 13 จักรพรรดิไอโดลัสที่หายไปเฉยๆ ยิ่งถ้าคุณผู้ชมที่เล่นโดยไม่อ่านหรือว่าฟังคำพูดของตัวละครแล้วนะครับ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าบอสตัวสีแดงตัวนั้นก็คือจักรพรรดิที่กลายร่างจากผลกระทบของ Star Scourge นั่นเอง และไหนจะตัวละครสำคัญที่หายไปในตอนท้ายทั้งซินดี้ ซิด อีริส คอ อาเรเนอาหายเกลี้ยง มีแค่การบอกเล่าจากเทาคอร์ดเท่านั้นว่าพวกเขาตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ โดยสรุปแล้วเนื้อเรื่องแกนหลักค่อนข้างดีครับ น่าประทับใจ แต่ว่ารายละเอียดของตัวละครต่างๆมันหายไป ซึ่งไม่รู้ว่าจะกักไว้ใน DLC หรือเปล่า หรือว่าจะทำ Final Fantasy 15 ภาค 2 กันแน่ครับ เอาล่ะมาว่ากันในส่วนของ gameplay บ้างนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเคยดูวิดีโอ preview ที่ผมทำไว้ก่อนเกมออก ผมบอกว่าผมไม่ได้คาดหวัง gameplay โดยเฉพาะฉากสู้ เพราะเห็น trailer จนเบื่อมากๆนะครับ แต่เอาเข้าจริงพอได้เล่นมันสนุกแฮะ จะได้ว่าสนุกมากด้วยก็คือคุณผู้ชมต้องลองเล่นเองครับ เพราะว่าการต่อสู้มันจะ real time มากๆ และมีปุ่มเคาน์เตอร์ให้เรากดตลอดเวลา มี skill ของเพื่อนให้เราเลือกใช้พลิกแพลงตามสถานการณ์ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าระบบสู้ทำออกมาได้ดีมากครับอีกเรื่องที่ผมชอบก็คือความเป็น Open World ครับ มันค่อนข้างที่จะสนุกมาก โลกก็กว้างใช้ได้เลย คุณจะได้สัมผัสความอลังการของทวีปลูซิสที่กว้างใหญ่ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มี dungeon ให้ลง มีบอสสัตว์ประหลาดให้เราล่าด้วย ต้องบอกว่าถ้านับแค่ช่วงแรกที่เป็น Open World อย่างเดียว ผมให้เกมนี้ไม่ต่ำกว่า 8.5 แน่ๆครับ เรื่องต่อมาที่เป็นจุดเด่นๆของ Final Fantasy เลยก็คือมนต์อสูรหรือว่าเวท summon นั่นเอง โดยจุดเด่นของภาคนี้ก็คือมนต์อสูรจะมาแบบ random แต่ว่าถ้ามาเมื่อไหร่นะครับตายเรียบแน่นอน และที่ถือว่าสุดยอดมากในภาคนี้เลยก็คือความอลังการของมนต์อสูรแต่ละตัว คือมาแบบว่าฟ้าถล่มแผ่นดินสะเทือนครับ แต่ก็เสียดายนะครับที่ว่ามีแค่ 6 ตัวเท่านั้น นอกจากนี้ระบบเด่นๆในภาคนี้ก็คือการรับประทานอาหารเมนูต่างๆ เพื่อเพิ่ม stat ของวันนั้น การคิดค้นสูตรใหม่ๆ หรือว่าแม้กระทั่งการค้นพบวัตถุดิบที่ได้จากพื้นที่ต่างๆ ก็อาจไปจุดประกายไอเดียการทำอาหารของอิกนิสอีกด้วย ในส่วนของปรอมโตะก็จะมีลูกเล่นในแต่ละวันนั่นก็คือการถ่ายภาพทั้งตอนเดินนั่งกินนอนหยอกล้อกัน หรือว่าแม้กระทั่งการต่อสู้ก็จะมีภาพต่างๆ ไว้ให้เราเก็บบันทึกไว้เป็นความทรงจำของวันนั้นได้ครับ น็อกทิสเองก็จะมีกิจกรรมโปรดก็คือการตกปลา ซึ่งก็จัดเป็นมินิเกมที่ทำให้ผมเสียเวลาไปหลายชั่วโมงเหมือนกัน เพราะว่าสนุกกับการตกปลามากๆ การหาเหยื่อแบบใหม่ๆมาตกปลาตัวยาก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายผู้เล่นได้ดีครับ แถมการตกปลายังช่วยในการเพิ่ม AP ที่ใช้สำหรับอัพ skill ต่างๆ ได้ด้วย เรื่องกราฟิกก็ทำออกมาได้สวยงามอลังการตามมาตรฐานของ Play 4 ครับ อาจจะไม่ได้สมจริงขนาดใบไม้ไหวตามลม หรือว่าคลื่นทะเลน้ำกระเซ็นเป็นเม็ดๆ แต่โดยรวมแล้วน่าประทับใจครับ และสุดท้ายเรื่องของ AI ท่าทางของตัวละครทั้ง 4 บทสนทนาระหว่างเดินทาง ระหว่างต่อสู้เล่นแล้วทำให้เรารู้สึกลื่นไหลไม่ติดขัด คือผมเชื่อว่าทีมงานคงใช้เวลาในส่วนนี้น่าจะเยอะพอสมควร เพราะว่าการที่จะทำให้ตัวละครถึง 4 คนวิ่งไปด้วยกัน มีปฏิสัมพันธ์กัน พอฉากสู้ก็ช่วยเหลือกัน คุยกันเรื่อยๆก็คือสำหรับผมแล้วต้องขอชมในเรื่องนี้ครับ เอาละให้กี่คะแนนดีมันตัดสินใจยากนะครับ เพราะผมเล่นแล้วก็ยังรู้สึกว่าคนทำเกมนี้โคตรตั้งใจทำเกมเลยนะ แต่เชื่อว่าเขาคงมีอะไรบางอย่างมาบีบ อาจจะด้วยเรื่องเวลาเงินทุนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ มันเลยรู้สึกว่าเกมนี้มันเสร็จแค่ 70% ผมเชื่อว่าถ้าให้เวลากับเงินไปอีกเกมก็จะสมบูรณ์กว่านี้แน่ๆครับ ฉะนั้นผมจึงขออนุญาตให้ที่ 8 คะแนนแล้วกันเนาะ คือไม่อยากโทษช่วงหลังนะครับ มันน่าเบื่อจริงๆแหละ ยิ่งตอนที่ 13 เราเล่นเรายังคิดในใจว่ามึงช่วยจบตอนนี้สักทีเหอะกูไม่ไหวแล้วจริงๆ บั๊กก็มีให้เห็นบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละในระดับนี้ก็เราให้อภัยได้ครับ เพราะเรารู้ว่าทีมงานนั้นตั้งใจทำครับโดยสรุปแล้วเกมนี้มีเนื้อเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าต้องเตรียมตัวก่อนเล่นนะ มี gameplay ที่สนุกโดยเฉพาะระบบสู้ และในช่วงที่ยังเป็น Open World อยู่ก็ถือว่ามีระบบการเล่นที่สนุกมากเลยทีเดียวครับ ในส่วนข้อเสียก็คือตัวละครสำคัญมันหายไปในช่วงหลัง เช่นจักรพรรดิที่กลายเป็นปีศาจ คืออารมณ์แบบว่ามึงเป็นตอนไหนวะ มึงช่วยทำ cutscene อะไรก็ได้ให้กูเห็นหน่อยเถอะ คือจะพูดยังไงดีครับ คือเนื้อเรื่องมันดี แต่ว่ามันมีปัญหาในการเล่าเรื่องในช่วงครึ่งหลังนะครับ gameplay ใน chapter ที่ 13 ที่พยายามจะทำให้เป็น horror แต่กลับกลายเป็น error ข้อผิดพลาดอย่างแรงของเกมนี้ครับ เอาละยังไงก็ตามนะครับ ทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นครับ ความชอบของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วแหละครับ ว่าจะซื้อ Final Fantasy 15 มาเล่นดีไหม และสำหรับวิดีโอรีวิวโดย The Moof ก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ